อะไร
นะ
เฟรมกับอิดมันจะเล่นมันจะแทง
เดียวพูทีดี
เคยค่อนข้างสนุกกัน
เฮ้ยมึงมั่นกันแล้วเหรออะไรของพวกมึง
ใน ในใน
เอ้ย
เนี่ย
ใน
เอ้ยมันมันมันถอยหลังไงวะเฟรมเฟรมรู้ปะ
ผมไม่รู้อ่ะ
อ้าวชิบหายแล้วไง
สกอร์เมาส์เปล่า
กูอ่ะกูจะไปไดไคจูแล้วไอ้เหี้ย
สกอร์เมาส์เปล่า ในชีวิตจริงพี่นันพี่นันแพ้ภูผมอ่ะ
เดี๋ยว
เคย
อะไร
เล่นเล่นเล่นด้วยเล่นด้วยกันสามรอบแพ้
อะไร
มัน
สามรอบเลย
มึงเอาไม้ออกไงเนี่ย
ก็เหี้ยแล้ว
อ้าวที่ทรงอ่ะท่านแพ้เรา
ก็เหี้ยแล้วแพ้สามรอบก็เหี้ยแล้ว
ท่านแพ้เรา ท่านแพ้เราที่ที่ทรงอ่ะ
เฮ้ยมึงดึงไม้ไงเนี่ย
แพ้สามรอบก็เหี้ยแล้วชิบหายกูชนะขาดลอยด้วยกูจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่ง
เฮ้ยเฟรมมี how to play ไหม
เฮ้อ
ชนะแบบไร้ซึ่งข้อกังขามึงจะจำแต่ที่ตัวเองชนะไม่ได้มึงมันเด็กเหี้ยจริง
เฮ้ยมึงมี how to เออ
เหรอ
play ไหมเนี่ย
อืมผมหา
กูจะแทงยังไงล่ะเนี่ย
how to play ให้อยู่
ฮัลโหลมันจะเล่นเกมอะไรกันขอร้อง
อ๋อนี่ไงนี่ไง ไอ้ไอ้สัสแทงแทงไม่โดนแป๊บนึงเจอ
ๆมันแทงพูกันอยู่มึงไม่ได้ยินเหรอเนี่ยมันแทงแทงเนี่ยมันเล่นเกมหนังโป๊กัน
เออ
ยายอมก็แบบแทงเหรอ
กูว่าวันนี้มันต้องเป็นท้องอะไรที่จะเล่นเกมกะหรี่กันขนาดเนี้ย
เฮ้ย อ้าวไม่ไม่เห็นไปเลยวะปึ๊บปุ๊บนี่ไงไปแล้ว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 
เออเออเขาบอกเขาบอกเฮ้ยเขาลูกนึงว่ะ
เออ เข้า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 
ลูกสีเหรอ
ลูกลูกลายลูกลายลูกลายวะ
เฮ้ย อะไร
กระจอกว่ะเฟรมของแค่นี้
เฮ้ยกูไปเอาสัตว์ประหลาดตีกันแล้วไอ้เหี้ยโคตรเท
เกมอะไรวะ
่
อ๋ออ๋อนี่
เพื่อน
เกมไดไคจูก็เป็นแบบ ทู ดี action ด้วยนะไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวอ้าวว้าวว้าวว้าวแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
เชี่ยแม่งคลาสสิกว่ะ
เอ้ยกูถามจริงอันนี้อัน
เหมือนกด
ฮะ
นี้ฤดูอะไร
ฮะฤดู
ดูดู
ร้อนปะ
ฤดูที่ฉันเหงาก็ฉันคิดถึง
เหงา นี่เลยดูหนัง
ฤดูที่ฉันเดาอะถ้าเป็นแบบนั้นตอนเนี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น stop stop don't touch me there
เฮ้ยเฮ้ย เอาลูกลายลงเหรอ ตะกี้ตะกี้ลูกสีลงนี่หว่า
ลูกสีลงใช่เฟรมใช่
เลยตังลูกโว้ย
แน่จริงตั้งตั้งตรงลูกลายดิเก่งจริงตั้งลงลูกลายอันนี้อันนี้ไม่เก่งจริงอันนี้อันนี้คือเด็กกาก นี่คือเด็กกาก
เชี่ยอะไรเนี่ย
ตั้งตั้งแบบนี้คือเด็กกาก
เฮ้ยมันยิงไงอ่ะ
control ไง control เลื่อนแบบดึงไม้อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเฟรมอย่างอย่างนั้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
โอ้ย
เอาวันนี้เราทำอะไรกันสักที
อ่าอ่า
ก็หาเกมเล่นไง มันก็
เกมอะไรอ่ะ
คิดว่าไหนน่าสนใจในเกมฟรีก็หามาให้หน่อยแล้วกันขอแทงพูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไม่
กระจอกว่ะเฟรม เด็กน้อยอ่ะ
ไม่รู้เลยตอน
เฮ้ย
ตอนนี้กูเข้าไปในไคจูแล้วกูจะเอาสัตว์ประหลาดมาตีเย็ดแค่ไอ้ศาสตร์เกมฟรีภาพสวยชิบหาย
เกินไป
โอ้โหเป็นไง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 
เฮ้ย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 กระจอกวะพี่
เป็นยังไง
เฮ้ย
โอ้ถ้าเล่นถ้าเล่นเป็นทีมแล้วเนี่ยเราเราอันดับหนึ่งอะ
ขอบคุณครับ
พี่ชงให้สวยตลอดเลย
ปูเอ้า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระจอกอะ
อ้าว ไม่นะ
ไว้งี้พี่จะยิงไงวะ คงต้องลูกสิบสาม
เฮ้ยพี่ลูกสิบไปเลยพี่ยิงลูกผมให้เด้งไปโดนลูกสิบ
ได้ กลัวที่ไหนอ่ะ
เออ
ไปเฟิร์มไม่ไปแทงพู <laughs> กันอะ
เอ้ยกูจะไป
อืมไม่เห็นเข้าเลย
กูไป
อืมไหนอะ
ไดไคจูได
เฮ้ยเฮ้ย
ไดคินไดคินเซนไรเอาเย็ดแค่ชื่อเกมก็โคตรเท่
ชื่อเก๋อะ อย่างเก๋การาด
ไดไคจูไดคินเซนเย็ดแม่เป็นหน้าผู้หญิงด้วยแล้วไคจู
ลูกดำลูกดำ
เอ้า
อยู่ไหน
ลูกดำ
ทำไมโดนดำอ่ะ
กระจอกไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรอด
เฮ้ยเอ้ยไม่เข้าไปวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันลอยอยู่ด้วย
อ้าว เอ้ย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 เอาอะไรดีนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะผมยิง ผมยิงรู้อะไรเข้าเหรอ โหกระจอกอ่ะพี่
เฮ้ย Survival อ่ะเย็ดแม
โอ้โห่แบบ แบบ
เย็ด
กับวาง
แค่นี่มันก็อดซิลล่า แบบ
เออ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยมีมอ
อืม
เฮ้ย
ธรา
เฮ้ย
ลงลง
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงโอ้ไม่ลง
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ลง อ้าวลงเหรอเฮ้ยลงเฉย
ลงพี่ตะกี้ตะกี้ลงลูกซ้าย
เอากดผิดไอ้จัดเลยเรียบร้อยไม่โดนสักลูก
เล่นไงวะสัตว์ไม่ไม่มีสอนกูด้วย ว้าวเชี่ยนี่มันเกมตอนเด็กที่กูใฝ่ฝันมาเลยตลอดให้มันมี
จริงดิคือคือกูจะได้แบบความรู้สึกเหมือนกูเข้าไปใน Pacific Rim ไหม
ตียังไงวะไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่กูส่งไปอย่างใหญ่ไม่ตอบกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอิดมัน
เฮ้ยเอ้า
โอ้
ยิ่งกว่า Pacific Rim ไอ้เชี่ยนี่
ย
หุย
มัน Godzilla King of the Monster ทู ดี
โหน่าเล่นจัดจัดอย่าเข้าไปเล่นเลย
เย้แค่
ดามนะเฟรม
ไม่ดามเฮ้ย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 
<laughs> กากว่ะพี่ชนะแล้ว ชนะง่ายแบบคิวเกิน่แบบ
ไม
แค่แม่งสไตล์เกมแม่งโคตรง่ายคลิกซ้ายคลิกขวาแต่ภาพน่ารักจัดจัดแถมเกมกูกระตุก frame rate run ไม่ถึง
เดี๋ยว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 
เย็ดแค่ขนาดเป็นแค่ ทู ดี frame rate กูยัง run ไม่ถึงไอ้ซัด นี่มันเกมเชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยลูกขาวผมลง
อ่อนแอว่ะเฟรมอ่อนแอว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย Unknown Enemy โอ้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 เชี่ยแม่งแม่งมี Pacific Rim คอยยิงเราอยู่ตลอดเชี่ยกูเป็นไคจูไอเชี่ยมันยิงกันเองด้วยไอสัตว์ที่มันห่วงโซ่อาหาร เกมเชี่ยอะไรเนี่ย นี่มันควรจะเป็นเกมราคาสองร้อยห้าสิบบาทชัด
ไม่ลงได้ยังไงพี่อีท เฮ้ย
เออนี่มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆเฮ้ยมีใช้ ulti ด้วยเหรอใช้ไงอ่ะ อ้าวกดไงวะเนี่ยเย็ดแม่เชี่ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยมาดิวะมาดิวะจะได้
เฮ้ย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 เออเออเออ
เชี่ยกูมาอยู่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไปเกินไป
ยังไม่มีใครเปิดยังไม่มีใครเปิด
มาดิวะไอ้แอนิมี่มึงก็แค่
ยูยูซีมีน้องน้องซีพี่นะครับ
เออมึงก็ มันคือตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
อ่าได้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 
เอ้ยจัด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 
ไอ
อัตเต
เออหุย
เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เต็ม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 
เต็มเต็มแบบจัดจัดโอ้โหมึงวางงี้ถ้าโดนจะโดนลูกแดงไหมเนี่ย
อ๋อมีพวกเราด้วยเชี่ยมันคือก็อดซิลล่า
ดูดูกันกันเช็ด
เชี่ยนี่มัน
เอาลูกเขียว
เช็ดเม็ดเฟรมเฟรมดูเช็ดเม็ด
ก็อดซิลล่า Destroy All Monster
เฟรมดูเช็ดเม็ดอะ
<laughs> เฮ้ยตลกนะ
แต่ลูกขาวมาลงนะ
นี่มันไม่ใช่เกมสัตว์ประหลาดธรรมดาเพื่อนๆนี่มันคือเกมซูโม่สัตว์ประหลาด
มันเป็นยังไง โอ้มึงพูดแบบเขาจ่ายเกมมึงไม่พอนะเหมือนมึงถ่ายวิดีโออยู่อะ
เชี่ย เอ้ยนี่กูต้องต่อยกับตัวเองเหรอเนี่ยทำไมวะแล้วกูเลือกตัวมาทำไมกูไม่ได้ตัวที่กูเลือกวะเนี่ยเฮีย กูเลือกตัวมาทำไมเนี่ย
ครับ เลือกศัตรูอะแบบดูผิดอะไรเงี้ย
อ๋อเออก็จริงเฮียกูอาจจะต้องเลือกศัตรู
บายบาย
จบละ
เอาลูกยำใหม่ไหมล่ะเฟรม
เย็ดมากถึงกับแหลกถึงกับแหลกกิ้ง
<laughs>
เชี่ยนี่ สองมิติเองนะทำไมโอ้ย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 เชี่ยมีบอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ข้าวข้าวข้าวสวย
เฮ้ยเอ้ย
เชี่ย
สวย
เฮ้ย
เย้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 
สวยสวย
มันมี ไอ้เชี่ยมันมียานบินจากเรื่องกันดั้มมาไงวะไอ้สัสเฮ้ยนี่มันยามาโตะนี่มันยานบินยามาโตะชัดๆก็มาดิวะก็มาดิวะเฮ้ยก็มาดิวะเฮ้ย มาดิกูจะเป็นซูโม่ที่คอยตบหน้ามึง แล้วมึงยิงกันเองได้ด้วยเหรอเนี่ยเออขอบใจนะที่มึงทำเหรียญให้กูแต่ว่ากูต้องฆ่ามึงแล้วว่ะเพื่อน
เฮ้ยกดแน่แน่แน่กดผิดกดผิด
เฮ้ยพระพิฆเนศ
ดูดูเฟรมเฟรมดูนี่ดูนี่
ไอ้เหี้ยมีพระพิฆเนศด้วยเย็นมาก โอ้กูกูกราบกูจะกราบ
เฮ้ยเกือบเกือบ
เฮ้ยเฮ้ย
พระพิฆเนศ
เกือบ
เฮ้ยเฮ้ย
เกือบ แค่จะลองจะแตกก้อนให้มันเล่นง่ายเฉย
เกมเกมนี้มัน delay ด้วยนี่หว่า
ใช่นิดนึงนิดนึง
ไอ้เชี่ยกูจะกราบพระพิฆเนศยังไง ในเมื่อพระพิฆเนศต้องมาต่อยข้างก
เออเต็มแม่นเหมือนจับวางนะโถ
ู โอ้นี่มันอ้า เกิดอะไรขึ้นกูตาย
ยังยังยัง
เย็ดแค่นี่เป็นเกมเชี่ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยโหลูกมันไม่ไต่ขอบอ่ะ
กูมี monster แค่สองตัวเท่านั้น โอ้นี่มันคือ survival mode
เฮ้ยเนี่ยไอ้ลูกม่วงลูกม่วงลูกม่วง
ดูน้องน้องน้องซีมีนะครับน้องซีมีพี่
ได้เลยครับได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันแทงไงวะ โอ้ยไม่เข้าได้ไงวะกูอย่างงงอะไรให้เฟรมด้วยโอ้โห
อืม โอ้ <laughs>
โอ้ยกำไรชัดๆ
เฮ้ยขอบคุณครับ
เฮ้นี่มันเกมเชี่ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยพี่ว่าพี่แทงเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อ้าวหลุดด้วยเชี่ยอะไรเนี่ย
พี่แทงให้เฟรมแล้วเฟรมแทงให้พี่บ้างเลย
เฮ้ย
เอ้า
และ
เนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหยียนเล่นเกม
เนี่ย
ไม่ลงได้ยังไง
เชี่ยอะไรเนี่ย
เอออะไรเกมชีพ
เกมพวกเรา เกมพวกเราแม่งแบบไม่ได้ collab กันเลยตอนนี้มีเฟรมกับอิดที่ collab กันอยู่
เนี่ยเฟรมเฟรมไม่มีน้ำใจไอ้ไอ้คนแรงไอ้คนแรงน้ำใจ นางสอนสอนน้องมาไงเนี่ยไหนบอกสอนดี
<laughs>
อะไรวะ
กูแทงให้เฟรมเข้าแต่เฟรมไม่แทงให้กูเข้าอ่ะมึงคิดดูอ่ะความมีน้ำใจของคนอ่ะ
ไม่ไม่เกี่ยว
มัน มันวัดกันตรงนี้แหละ
ทำไมเสียอิดเบาลงวะ
สรุปกลุ่มกลุ่มเราวันพุธทำเชี่ยอะไรวะเนี่ยแล้ววันพุธหน้ากูก็ไม่ได้ไปเนี่ย นี่กูต้องเทงานนี้เหรอเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
จะเทเลยคะแนนมันสิบห้าเลยไหม
เออ <laughs> กูยังไม่รู้เลยว่ากูต้องทำอะไรยังไงเนี่ยแล้วครั้งหน้ากูก็ไม่ได้ present น่ะต้องเอาตัวรอดกันเองแล้วนะทุกคน
ดำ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 
ดำอะไร ดำอะไร
ดำ
ดำอะไร
ดำ
ผมบอกเลยไม่มี
อะไรวะมันได้เฉยเลยโกงเนี่ยเกมเข้าข้างเนี่ยดูดิมีที่ไหนลูกแบบเนี้ย
มี
ไม่มี
โอ้โหเชี่ยโดนตีโคตรสุดยอด
อืม เนี่ยผมแทงให้พี่เข้าเลยเนี่ยลูกหนึ่ง
โอ้โหน้ำใจน้ำใจมึงสอนน้องมาดีมากแต่ลูกขาวมันไกลเกินมากแบบเนี้ย
<chuckles>
<laughs> ก็ใช่ว่ามันเล่นเป็นสองดีนี่มันสามดีเอออย่างน้อยโดนอย่างน้อยโดน
อืม
โดนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไม่เข้าด้วย
ไปไหนแล้วโอเคบางบางสวยบางสวย
อะไร แล้วผมยิงไงทีเนี้ย
ดำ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 
ดงดำอะไร
ดำ
อืม เต็ม ๆ บอกเลย เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เต็มเม็ดเหรอ อ้าวอ้าวสวยสวยจัด
เตะ เต็มโอ้โฮ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โฮ
สวยจัดเช็ดเม็ดโชว์เดี๋ยวพี่เช็ดเม็ดโชว์
ไม่เข้า เข้า ไม่เข้า ไม่เข้า
อะ
ไม่เข้า
เจ๊นี่เช็ดเม็ดโชว์
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย stop don't touch me there
ดำ ๆๆ ๆ ๆดำ ดำ
this is my note square
โอ้ เกือบแล้ว
เดี๋ยวเช็ดเม็ดโชว์เดี๋ยวเช็ดเม็ดโชว์เดี๋ยวเช็ดเม็ดโชว์ไปไหนแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเบรกกันเออเบรกกันดี
เฮ้ยๆ โอ้โฮ
เบรกกันดีเฮ้ยอย่างน้อยมันก็ช่วยกันเบรก
<chuckles>
ทำดีทำดีสามัคคีกัน
เชี่ย
น้ำตาแล้วบังคับแล้วเฮ้ยเฮ้ยเก่งไปแล้วนั่นไงเรียบร้อย
เฮ้ย โอ้โฮ ผมจะยิงให้แบบ ให้ ให้ลูกมันเช็ดขอบไปชนสีส้ม
โอ้ ไม่มีทางไม่มีทางแบบเด็กฝึกหัดเขาคิดกันแบบนั้นอ่ะ
เฮ้ย
กูโมตั้งผิดที่ที่ผิดทางอีกแกอืม
เฮ้ย บ้าแล้ว บ้าแล้ว บ้าไปแล้ว
เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูการเช็ดเม็ดแบบเดวิดเบคแฮม
อืม เดวิด เบ็คแฮม เขาเล่นสนุกเกอร์
อือหือเอา
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย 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 อ๋อมันรอด
เช็ดเม็ดแบบเดวิดเบคแฮมดำดำ
ดำ อะไร
ดำต่อดิมันลูกลูกเกี้ยงไหมเหรอ
อืม
เฮ้ยเอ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 ้ย
อือ อืมอืมเออ
เอ้ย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 เช็ดเม็ดนะเช็ดเม็ดนะ
เออ เช็ดเม็ดอะไร ไม่มี
ดูดูดูกูจะเช็ดยังไงให้มันเข้าวะเนี่ย <laughs> อย่างนี้แล้วกันอย่างน้อยก็เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนอ่ะไอ้สัส
ฮะ
<laughs> ไม้แตะหลุดมือแล้วแบบไม้แตะดังป๊อก
<laughs> <laughs> แล้วไม้แตะแล้วเสียงยังดัง ดังกว่าแทงอีก แฮะ เต็มเต็มนี่เดี๋ยวดูเช็ดเม็ดเช็ดเม็ด
โอ้ยไม่มีทางไม่มีทาง เฟรมมันแค่มือสมัครเล่นจะเอาอะไรมาสู้พี่
อืมไง โธ
โธ
่
่
นี่ของจริง ผมบอกเลย
พี่อ่อนให้เฉยไม่ใช่หรอ
อ๋อย